สวัสดีครับผม อ่า ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจมส์พระใหม่ Channel นะครับ อ่า แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามกันมาตลอดนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ เป็นเจมส์หนึ่งหกแปด Channel นะครับ เพราะว่า อ่า <coughs> คำว่าพระใหม่ Channel นะครับ มีจำนวนหลายช่องมากนะครับ ผมก็เลยไม่อยาก อ่า ให้ชนกับคนอื่นนะครับ ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นเจมส์หนึ่งหกแปด Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการ <coughs> เปิดเหรียญเจริญพรสองนะครับ เจริญพรสร้างโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ป๋องสุพรรณการันตีนะ นี่เขียนป๋องการันตีนะครับ เป็นลักษณะทั้งหมดสองพิมพ์นะทุกคนนี่ <coughs> มีพิมพ์เต็มองค์กับพิมพ์ อ่า ครึ่งองค์นะฮะนี่ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าหน้าตาเหรียญเป็นยังไงเนาะมา <coughs> ดูที่เหรียญแรกครับ อันนี้เป็นเต็มองค์นะฮะ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับทุกคน ปั๊บ อ่า รายการแรกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> เนื้อทองแดงผิวไฟนะ ด้านหลังครับ อันนี้เป็นอยู่ในชุดที่หกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ มันจะมีชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุ้ย อ่ะ ลักษณะนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ ตรงกลางมียันนะทุกคน นี่ครับ ทางซ้ายตอกพัดนะครับ อ่า อาจจะตอกแบบนี้เฉพาะบางเนื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดง อ่า เป็นชุดที่หกน่าจะตอบตอกแบบนี้ทั้งหมดนะ เลขโค้ด โอ้โห สร้างเป็นหมื่นนะครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์สามนะ สร้างเป็นหมื่นเหรียญนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะ สำหรับผมนะครับ รุ่นสร้างพอ อ่า ผมว่ามัน อ่า เยอะมากนะฮะ มา <coughs> ดูอีกเหรียญหนึ่งครับ อันนี้เป็นทรงครึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญครึ่งองค์นะ คลิปนี้เร็วๆนะครับ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีธุระต้องไปที่อื่นนะครับ มาเหรียญที่สองนะครับ เป็นทรงครึ่งองค์นะ โฟกัสก่อน มา หนึ่งสองปั๊บ อ่าอันนี้เป็นชุดที่หกเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ เอ่อ เดี๋ยวอันนี้ผมไม่รู้ หน้ากากเหมือนหน้ากากแบล็คโรเดียมนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟชุบ แบล็คโรเดียมนะครับเนี่ย ถ้าถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยนะ นี่ลักษณะนี้นะครับ นี่ด้านหลังสีดำนะครับ เลขโค้ด ห้าสองเจ็ดเจ็ดนะครับ รายการนี้ผมไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะครับ แต่ที่รู้น่าจะเป็นทองแดงผิวไฟ น่าจะเป็น หน้ากากอะไรสักอย่างนะครับ นี่สีดำๆนะ ดำสนิทเลยนะ สวยอยู่นะ ถ้าสีดำแบบเนี้ยผมชอบนะครับ ด้านหลังสีดำนะครับ <coughs> อ่าท่านท่านขวาเขียนว่าหลวงพ่อพัดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของทั้งสองเหรียญนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อล่างสุดเลยนะ นะ อันนี้เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ อันนี้ก็ ทองแดงผิวไฟเหมือนกันนะครับ เป็นงานหน้ากากนะ ถ้า <coughs> ถ้าไม่ผิดนะครับ ผมขอคิดไปว่าเป็นหน้ากาก ทองแดงรมดำนะวันนี้องค์นี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ